ประเทศไทยเดินหน้าอย่างยิ่งใหญ่ในเวทีเทคโนโลยีโลก จากงาน Thailand Space Expo 2025 สู่ความร่วมมือระหว่าง สวทช และ กสทช ในการผลักดันอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และ IoT ไทย เดินหน้าสู่ศูนย์กลางเทคโนโลยีอวกาศและนวัตกรรมอาเซียน เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ ประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ยุคอวกาศและเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างจริงจังนะครับ โดยงาน Thailand Space Expo 2025 ซึ่งจัดไประหว่างวันที่ 16-18 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ณ ไอคอนสยาม ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนถึงพลังของความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน และรวมถึงองค์กรอวกาศจากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก โดยงานนี้นะครับมีเป้าหมายเพื่อผลักดันให้ไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีอวกาศของภูมิภาค ภายใต้วิสัยทัศน์ United in Space Building a Global Collaborative Future ที่เน้นการสร้างอนาคตด้วยพลังงานแห่งความร่วมมือในห้วงอวกาศ โดยภายในงานนะครับได้รับเกียรติจากนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกระทรวงอว เป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมด้วยผู้แทนจากองค์กรชั้นนำด้านอวกาศต่างๆ เช่น JAXA จากประเทศญี่ปุ่น Airbus จากฝรั่งเศส SSC จากสวีเดน และรวมถึงคาซาจากเกาหลีใต้ และรวมถึงหน่วยงานด้านอวกาศของจีน รวมถึงพันธมิตรของไทยนะครับ อย่างปตท ไทยคม เครือเจริญโภคภัณฑ์และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านอวกาศที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ทั้งนี้นะครับ ทางรัฐมนตรีกระทรวงอวได้มีการกล่าวย้ำว่า งานนี้ไม่ใช่เพียงเวทีแสดงเทคโนโลยี แต่เป็นจุดร่วมของความร่วมมือระดับนานาชาติ ที่จะเป็นการยกระดับศักยภาพของไทยทั้งในมิติของเศรษฐกิจ นโยบายและนวัตกรรม โดยภายในงานนะครับมีการจัดแสดงดาวเทียมสำรวจโลก ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและรวมถึงอากาศยานไร้คนขับ UAV ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้จริงในด้านเกษตรกรรม พลังงาน การจัดการภัยพิบัติและเรื่องของความมั่นคง พร้อมกับมีการเปิดเวทีเสวนาเกี่ยวกับการสำรวจอวกาศห้วงลึก ที่มีการเน้นความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ ทางด้านดร.ปกรณ์ อาภาพันธ์ผู้อำนวยการ GISTDA ได้มีการระบุในเรื่องนี้นะครับว่านี่คือการก้าวเปลี่ยนจากการผู้ใช้งานเทคโนโลยีอวกาศสู่ผู้ร่วมพัฒนา และในอนาคตไทยจะกลายเป็นผู้พัฒนาเต็มรูปแบบด้วยการสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมที่มีการเชื่อมโยงทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ การผลิต การวิจัย การทดสอบ ไปจนถึงการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์และสังคม โดยการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับ เป็นการสะท้อนนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งผลักดันอุตสาหกรรมอวกาศ ให้เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคต หรือว่า New S-Curve ในขณะเดียวกันครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.ได้มีการเดินหน้าควบคู่ไปกับการผลักดันอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และ IoT ของไทยสู่ระดับอาเซียน ผ่านความร่วมมือกับกสทช.มีการจัดโครงการเดโบเดเพื่อยกระดับผู้ประกอบการไทยให้มีมาตรฐานระดับภูมิภาค โดยใช้เครื่องหมาย P-Mark เป็นตรารับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์หุ่นยนต์และ IoT ของไทย ซึ่งผ่านการทดสอบโดยศูนย์ P-Tech ของสวทช.ทางด้านศาสตราจารย์ดร.ชูกิจลิ้มปีจำนงผู้อำนวยการสวทช.ได้มีการกล่าวว่า P-Mark ไม่ใช่แค่ตราสัญลักษณ์ แต่คือหนังสือเดินทางของนวัตกรรมไทย ที่เป็นการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับโลก พร้อมเข้าสู่ตลาดอาเซียนได้อย่างมั่นใจ โดยโครงการนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนาหรือว่ากทปส.ซึ่งช่วยบ่มเพาะผู้ประกอบการ Deep Tech และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไทย ทางด้านดร.ไกรสรอัญชลีวรพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า PTech ได้มีการเสริมในเรื่องนี้นะครับว่า โครงการนี้มีผู้ประกอบการกว่า 20 รายเข้าร่วม ทั้งด้านหุ่นยนต์บริการ ระบบ IoT และ AI on Device ผ่านการทดสอบคุณภาพมาตรฐานอย่างเข้มข้นจนได้รับ P-Mark ซึ่งถือเป็นหลักประกันคุณภาพที่จะผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ไทยก้าวสู่ตลาดอาเซียนอย่างมั่นใจ และรวมถึงเป็นการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติในอนาคตอีกด้วย ทางด้านนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุล รองเลขาธิการกสทช.ได้มีการกล่าวในเรื่องนี้นะครับว่า ความร่วมมือในครั้งนี้ส่งผลเชิงบวกใน 3 มิติหลัก ได้แก่ 1. ทางด้านเศรษฐกิจ ลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศและสร้างงานที่มีมูลค่าสูง 2. ทางด้านสังคม ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ และ 3. วิชาการ สร้างองค์ความรู้ใหม่และทรัพย์สินทางปัญญาที่สามารถต่อยอดได้ในระดับภูมิภาค ซึ่งทั้งหมดนี้คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สาธารณะตามพันธกิจของกองทุนกทปส.สำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลในโครงการนี้นะครับ ได้มีการสะท้อนความสามารถของไทยในด้านนวัตกรรม เช่น Obo Vision หุ่นยนต์อัจฉริยะสำหรับอุตสาหกรรม GMR Butler หุ่นยนต์บริการ Medical Service Robot Nani ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ช่วยแพทย์ Smart Farm IoT Tomato ระบบเกษตรอัจฉริยะ และ RoboNav AMR หุ่นยนต์ขนส่งอัตโนมัติ และก็รวมถึงเทคโนโลยีตรวจวัดสุขภาพและพลังงานสะอาด ซึ่งทั้งหมดนะครับถูกพัฒนาโดยคนไทย โดยผ่านมาตรฐาน P-Mark เป็นที่เรียบร้อย สำหรับบรรยากาศในงานนะครับเต็มไปด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ นักวิจัยและผู้ประกอบการต่างๆ ที่พร้อมนำเสนอแนวคิดใหม่ต่อเวทีโลก ทั้งในเรื่องของการ pitching ผลงาน และรวมถึงนิทรรศการ Service Robot and IoT Showcase ที่มีการแสดงนวัตกรรมระดับโลกจากฝีมือคนไทย โดยงานนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเวทีของการประกาศความสำเร็จ แต่คือการยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมก้าวสู่ศูนย์กลางเทคโนโลยีอวกาศ หุ่นยนต์และนวัตกรรมของอาเซียนอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุดนะครับ ทั้ง 2 โครงการไม่ว่าจะเป็น Thailand Space Expo 2025 และ Pmark IoT Robot Initiative ต่างสะท้อนจุดร่วมเดียวกัน นั่นก็คือการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยจากผู้ใช้เทคโนโลยีไปสู่ผู้สร้างนวัตกรรม ด้วยความร่วมมือระดับโลก การพัฒนาองค์ความรู้และการปลูกฝังบุคลากรรุ่นใหม่ให้มีศักยภาพในการแข่งขันในระดับสากล ซึ่งทั้งหมดคือรากฐานที่สำคัญที่จะพาประเทศไทยเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีอวกาศ หุ่นยนต์และเศรษฐกิจแห่งอนาคตอย่างมั่นคง ทั้งนี้นะครับสำหรับเทคโนโลยีอวกาศที่ถูกผลักดันให้เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรม New S-Curve จะกลายมาเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจไทยยุคใหม่ เพราะว่าอวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่ว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจโลกยุคดิจิทัล ตั้งแต่ดาวเทียมสื่อสาร การสำรวจทรัพยากรไปจนถึงข้อมูลภูมิสารสนเทศ ที่มีการใช้ในการเกษตร พลังงาน โลจิสติก และรวมถึงเรื่องของความมั่นคง และนอกจากนี้นะครับ เทคโนโลยีอวกาศเองยังสร้างโอกาสมหาศาลให้สตาร์ทอัพ วิศวกรและรวมถึงนักวิจัยไทย ได้ร่วมสร้างนวัตกรรมระดับโลก และเมื่อรวมกับการสนับสนุนจากภาครัฐผ่านGISTDAและ สวทช ประเทศไทยจึงมีความหวังอย่างยิ่งที่จะก้าวสู่การเป็นผู้พัฒนา ไม่ใช่เพียงผู้ใช้งาน โดยมีเป้าหมายระยะยาวในการสร้างอุตสาหกรรมอวกาศที่ยั่งยืน เป็นฐานเศรษฐกิจใหม่ และก็เป็นเวทีแสดงศักยภาพของประเทศไทยในระดับภูมิภาคและระดับโลกอีกด้วย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ